สวัสดีค่ะ รีวิวขนม <laughs> ขนม พี่คนไทยเขาทำขาย นี่ อยู่เมืองนอกก็ได้กินนะจ๊ะ เหมือนเมืองไทยเลย การห่อ ฝีมือการห่อ ขนมอะไรรู้ไหม เดี๋ยวจะแกะให้ดูเด้อ ตรงนี้พี่เขาใช้ใบตอง ตรงนี้พี่เขาใช้ อ่า ข้างนอกเป็นกระดาษ ข้างในก็จะเป็นใบตอง เดี๋ยวดูนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเอาจานน้อยมาแบ่งกัน จานน้อยมาแบ่งกันนะคะ เราก็จะทำการใช้ ติ๊งติ๊ง กินขนมกันจ้า อ๋อ นี่นะ พี่เขาใช้เป็นแม็กนิบนิบ เพราะว่าแกไม่ใช้ไม้กลับ เสียมือเด้ <laughs> แกต้องระวังนะ เพราะว่าแกะที่ไรมันตำมือตำมือ อุ้ย ข้างนอกฝนตกอย่างหนักเลยจ้าเพื่อนๆ ดีกับเห็ดดีใจ ดีใจแทนเห็ด นี่ ดู นี่ หอมใบตองแล้วก็ใบเตย แกใช้ใบเตยด้วย เนี่ย ข้างในแกก็ใช้ใบตองนะจ๊ะ นี่ original แต่เอาไอ้นี่ห่อมาอีกชั้นหนึ่ง สวยงาม เราทำไม่เป็นเราก็ซื้อพี่เขา ทั้งหมดนี่ร้อยโคนนะจ๊ะ ร้อยโคนก็สามร้อยกว่าบาท บ้านเรา เดี๋ยว ขนมใส่ไส้ <laughs> นี่คือหน้าตาของขนมใส่ไส้ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ อืม อร่อยมาก ไม่ได้โฆษณาให้พี่เขานะ แต่เอามากินให้ดูว่า อยู่เมืองนอกก็มีขนมใส่ไส้แบบไทยๆกิน ฝีมือคนไทยเนาะเขาทำเป็น เขาก็จะทำขาย เราทำไม่เป็นเราก็ซื้อเขากินนี่แหละเนาะ มันจะติดใบตองซะหน่อย นี่เขา เขาก็นึ่งร้อนๆแหละ แต่เขาไปวางขายที่ร้านไทย อาจจะมาถึงเราก็สี่โมงครึ่ง อือหือ อร่อยมาก อืม บรรยากาศฝนข้างนอก ตกแบบเทน้ำเทท่านะทุกคน เดี๋ยวพามาดู กินขนมก่อน จะ จะบอกว่าอร่อยมาก นี่ถ้าใช้แบบ ถ้ากินอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยอร่อยนะ จะกินให้ดูนะ กินแบบ กินแบบเด็กๆหรือกินแบบ ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีช้อนตักอ่ะ มันจะได้อารมณ์มากกว่า อืม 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 อร่อย มันก็จะติดใบตอง แต่เราต้องขูดเอา แต่แม่นาว่าจะอุ่นให้มันร้อนๆหน่อยนะ อุ้ย อืม มาลองค่ะ มันติดใบตอง อืม อร่อย มันทำไมติดใบตองล่ะ อืม แป้งมันติดใบตอง ดู <laughs> มันรักกับใบตองมันไม่ยอมออก แต่เขาบอกว่าอร่อยนะ อืม อร่อย สุดยอด อร่อยอย่างเงี้ย เราไม่เสียดายตังค์เนาะ แต่แม่จะอุ่นให้มันร้อนๆ เพราะมันเย็น ไปดูฝนข้างนอกกัน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูฝนนะคะ แรงมาก แรงจริงๆ ดู ดีนะแม่นาเก็บผ้า เก็บพวกเบาะพวกอะไรเนี่ย ตามโต๊ะเข้ามา เอาผ้าไปตากได้ถูดูดิ อย่างแรงอ่ะ แรงมากเพื่อนๆ โอ้ยเห็ดกันพากันทะลุ่มทั่วๆ ดูดอกไม้แม่นาโดนฝนมาก โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเก็บดอกไม้เข้าบ้าน เพราะว่าฝนตกแรงนี้เดี๋ยวดอกไม้สวยๆจะหักหมด โอเคนะจ๊ะ ให้ดูฝนแล้ว ตกเยอะมาก บ๊ายบายค่ะทุกคน เพื่อนๆ ดีใจกับเห็ด กับผลไม้ป่า บ๊ายบายจ้า